ลือหนัก Lady Gaga อาจร่วมงานกับ will.i.am ในเพลงใหม่ ค่าย YG Entertainment ต่อสัญญาวง BLACKPINK Shakira รอดนอนคุกจ่ายค่าปรับเรื่องภาษีที่ประเทศสเปน ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ ลือหนัก Lady Gaga อาจร่วมงานกับ will.i.am ในเพลงใหม่ ระยะหลังนะครับ Lady Gaga ดูจะให้ความสำคัญและให้เวลากับงานแสดงเป็นหลักนะครับ ส่วนผลงานเพลงเธอก็จะเน้นไปที่โชว์เป็นหลักครับ โดยล่าสุดเพิ่งจะสิ้นสุดการโชว์ Jazz and Piano ที่ลาสเวกัสที่แสดงไป 12 รอบ ระหว่างเดือนสิงหาคม กันยายนและตุลาคมที่ผ่านมาครับ แต่เรื่องผลงานเพลงหรือว่าอัลบั้มกลับดูเงียบๆนะครับ จนล่าสุดมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับผลงานเพลงใหม่ของ Lady Gaga ครับ กระแสเพลงใหม่เกิดขึ้นหลังจากมีคนเห็น Lady Gaga กับ will.i.am เดินออกมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งในลอสแอนเจลิสด้วยกันครับ และเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่การนัดทานอาหารธรรมดาธรรมดาครับ เพราะทั้งคู่หอบแฟ้มขนาดใหญ่ออกมาด้วยครับ ตามข่าวรายงานว่าทั้งคู่ใช้เวลาในร้านอาหารร่วมกันประมาณ 4 ชั่วโมงครับ แฟนๆ ก็เลยเชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นการคุยงานอย่างแน่นอน และการคุยงานกับศิลปินและโปรดิวเซอร์ชื่อดังอย่าง will.i.am ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นไปได้ ถ้าไม่ใช่เรื่องของการทำเพลงครับ ตัวของ Lady Gaga นะครับ หลังจากผลงานอัลบั้มเต็ม Chromatica ในปี 2020 เธอก็ไม่ได้มีผลงานใหม่ของตัวเองจริงๆ ออกมาเลยครับ มีเพียงแต่เพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง Top Gun Maverick และการไปออกผลงานร่วม featuring กับ The Rolling Stone ในซิงเกิล Sweet Sounds of Heaven เท่านั้นครับ การมีข่าวว่าอาจจะมีเพลงใหม่ก็เลยทำให้แฟนๆ Lady Gaga ตื่นเต้นพอสมควรครับ โดย Lady Gaga เคยร่วมงานกับ will.i.am แห่ง Black Eyed Peas มาแล้วในซิงเกิล Fashion จากอัลบั้ม Art Pop เมื่อประมาณ 10 ปีที่แล้วครับ งานนี้นะครับมีทั้งกระแสดีใจที่อาจจะได้ฟังเพลงใหม่ของ Lady Gaga และกระแสผิดหวังหน่อยๆครับถ้า Lady Gaga จะร่วมงานกับ will.i.am ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงฮอตที่สุดแล้วครับ แต่แฟนๆ ส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อมั่นครับว่า Lady Gaga คงจะมีอะไรใหม่ๆ ที่ไม่ธรรมดามาให้ฟังกันได้อย่างแน่นอนครับ ยังไงต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าผลงานเพลงใหม่ของ Lady Gaga จะปล่อยออกมาตอนไหนครับ ค่าย YG Entertainment ต่อสัญญาวง BLACKPINK สื่อเกาหลีอ้างนะครับว่า YG Entertainment ใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญากับสมาชิก BLACKPINK แล้วครับ แม้จะเป็นการต่อสัญญาการทำงานร่วมกันในรูปแบบวง โดยสมาชิกแต่ละคนอาจจะไม่ได้อยู่ในสังกัดของ YG แล้วก็ตามครับ โดยสื่อไม่ได้ยืนยันนะครับว่าสมาชิกคนใดจะไม่ต่อสัญญาส่วนตัวกับ YG Entertainment แต่แฟนๆ K-POP ส่วนใหญ่เชื่อว่าถ้าจะมีใครไม่ต่อสัญญาก็น่าจะเป็น LISA ที่เป็นสมาชิกชาวต่างชาตินั่นเองครับ ถ้าเป็นไปตามข่าวนะครับสมาชิกที่ไม่ได้อยู่ในสังกัด YG จะสามารถรับงานได้เอง โดยไม่ต้องผ่านทางต้นสังกัดอีกครับ แต่ทั้ง 4 คนนะครับจะกลับมาทำงานร่วมกันในฐานะ BLACKPINK อย่างแน่นอนครับ BLACKPINK เป็นหนึ่งในศิลปิน K-POP ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ YG นะครับ โดยบริษัทอ้างว่าทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกล่าสุดของวง ดึงดูดผู้ชมได้มากกว่า 2 ล้านคนทั่วโลก จากการแสดงครอบคลุม 66 โชว์ใน 34 เมืองทั่วโลกครับ มีข่าวว่าปัจจุบันนะครับ รายได้ของ YG Entertainment พึ่งพา BLACKPINK ถึง 85% เลยทีเดียวครับ ถ้าเกิดความผิดพลาดไม่สามารถต่อสัญญากับวงได้ ก็น่าจะส่งปัญหาใหญ่กับบริษัทอย่างแน่นอนครับ โดยสัญญาของสมาชิกทุกคนของ BLACKPINK นะครับกับ YG Entertainment สิ้นสุดมาแล้วประมาณ 3 เดือนครับ แต่ทาง YG ก็ให้ข่าวอย่างเป็นทางการมาโดยตลอดว่ายังมีการเจรจากันอยู่ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรคืบหน้าเลยครับ และการที่ต้นสังกัดปล่อยให้ศิลปินอันดับหนึ่งของค่ายหมดสัญญาไป 3 เดือน โดยยังไม่สามารถเจรจาต่อสัญญาได้สำเร็จเป็นสิ่งที่ผิดปกติมากๆครับ อย่างไรก็ตามนะครับ อย่างน้อยๆ ก็เป็นสัญญาณในแง่บวกสำหรับภาพรวมครับ เพราะสมาชิก BLACKPINK ทุกคนจะได้มีโอกาสรวมตัวกันอีกครั้งในงานใหญ่ระดับชาติครับ กับการร่วมเป็นแขกในงานเลี้ยงที่พระราชวังบักกิงแฮมใจกลางลอนดอนเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ในวาระที่ประธานาธิบดียุนซุกยอลของเกาหลีใต้ และภรรยาเยือนอังกฤษอย่างเป็นทางการครับ ซึ่งกษัตริย์ชาลส์ที่ 3 สมเด็จพระราชินีคามิล่า เจ้าชายวิลเลียมและเคทมิดเดิลตันทรงเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงในพระราชวังบักกิงแฮมครับ และทั้งวง BLACKPINK ก็ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จักรวรรดิบริติชชั้น MBE ซึ่งนับเป็นศิลปินเคป๊อปวงแรกที่ได้รับอีกด้วยครับ ข่าวรายงานว่ารัฐบาลอังกฤษเป็นผู้เชิญวง BLACKPINK มาร่วมงานด้วยตัวเองครับ จนทำให้จีซู เจนนี่ โรเซ่ และ LISA ได้บินไปลอนดอนเพื่อร่วมงานนี้โดยเฉพาะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทำให้หลายฝ่ายมองว่าไม่ว่าสัญญาของสมาชิกแต่ละคนจะเป็นอย่างไร แต่ในภาพรวมของวง BLACKPINK ได้ไปต่ออย่างแน่นอนครับ ข่าวดังกล่าวนะครับถึงกับทำให้หุ้นของ YG Entertainment เพิ่มขึ้นมากกว่า 3% หลังจากที่สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า BLACKPINK ได้ตกลงที่จะดำเนินกิจการกลุ่มต่อไปครับ Shakira รอดนอนคุกจ่ายค่าปรับเรื่องภาษีที่ประเทศสเปน Shakira เสี่ยงโทษจำคุกสูงถึง 8 ปีนะครับ หากพบว่ามีความผิดในคดีภาษีที่ประเทศสเปนครับ ที่เธอไม่ได้จ่ายภาษีจำนวน 15.7 ล้านเหรียญสหรัฐ ระหว่างปี 2012 จนถึงปี 2014 ครับ แต่ล่าสุดทุกอย่างคลี่คลายแล้วครับ เมื่อเธอสามารถบรรลุข้อตกลงกับอัยการสเปนได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยยอมจ่ายเงินค่าปรับ 7.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่าคิดเป็นเงินประมาณ 50% จากจำนวนที่ถูกฟ้องครับ ซึ่งหลังจากบรรลุข้อตกลงดังกล่าวนะครับทำให้ Shakira รอดจากการติดคุกไปโดยปริยายครับ ในวันแรกของการพิจารณาคดีฉ้อโกงภาษีที่บาร์เซโลนานะครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา Shakira บอกกับผู้พิพากษาว่าขอยอมรับข้อตกลงดังกล่าวเพราะอยากจะจบเรื่องนี้สักทีครับในแถลงการนะครับเธอยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองครับและอธิบายว่าที่ยอมตกลงจ่ายค่าปรับก็เพราะคำนึงถึงผลประโยชน์สูงสุดของลูกๆครับไม่อยากให้ลูกๆต้องเห็นแม่มาวุ่นวายกับการขึ้นศาลจนไม่เป็นอันทำอะไรอีกครับ Shakira ยังบอกว่าตลอดอาชีพของตัวเธอเองนะครับเธอพยายามทำสิ่งที่ถูกต้องและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้อื่นมาโดยตลอดครับและไม่มีทางที่จะมีพฤติกรรมโกงภาษีอย่างแน่นอน Shakira ยังวิพากษ์วิจารณ์หน่วยงานภาษีในสเปนนะครับที่ตลอดหลายปีที่ผ่านมาดำเนินคดีกับคนดังชาวต่างชาติที่มาหากินในสเปนหลายๆคนครับรวมถึงเหล่านักฟุตบอลชื่อดังครับว่าหน่วยงานภาษีเอาเปรียบคนดังพวกนี้ด้วยการทำลายทั้งพลังงานเวลาและความสงบสุขในชีวิตให้มาวุ่นวายกับข้อกล่าวหาเรื่องภาษีที่ดูไม่ค่อยเป็นธรรมครับข้อกล่าวหาของ Shakira ก็คล้ายๆกับคนดังหลายๆคนครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสเปนเป็นหลักครับแต่แจ้งถิ่นที่อยู่ในต่างประเทศซึ่งทางการสเปนมองว่าเป็นความพยายามในการหลบเลี่ยงภาษีครับโดย Shakira ใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆและอดีตสามีนักฟุตบอล Gerard Pique ที่สเปนมาหลายปีแม้เจ้าตัวจะเป็นคนโคลัมเบียและพยายามยืนยันมาโดยตลอดครับว่ารายได้ส่วนใหญ่ของเธอเนี่ยมาจากที่อื่นเป็นหลักครับ นอกจากเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับภาษีที่จบไปแล้วนะครับ Shakira ยังมีข่าวเกี่ยวกับการคว้ารางวัล Latin Grammy ในปี 2023 จากสาขาใหญ่ Song of the Year และ Best Pop Song ครับ แถมยังเป็นการคว้ารางวัลจาก Shakira Bizarrap Music Session Volume 53 ที่เป็น Diss Track ถึงอดีตสามี Gerard Pique นั่นเองครับ งานนี้ไม่ได้แค่คว้ารางวัลเฉยๆนะครับ แต่ Latin Grammy ยังรู้งานด้วยการดึงเอา Sergio Ramos กองหลังเซบียาอดีตดาวเตะทีมเรอัลมาดริดคู่ปรับตลอดกาลของบาร์เซโลนาต้นสังกัดของอดีตสามีมาเป็นคนมอบรางวัลให้กับ Shakira ด้วย และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับไปนะครับ สวัสดีครับ